สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วก็คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการ รีแอคชั่น ตัวอย่างหนังนะ เรามา react กันมาดูว่าตัวอย่างหนังเป็นยังไงบ้างนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยพี่ออมก็จะ react หนังไทยนะ รู้สึกว่าในปีนี้พี่ออมยังไม่ได้ดูหนังไทยเลยสักเรื่องนะคะ ก็ต้องมาดูตัวอย่างกันก่อนนะว่าเป็นยังไง ว่ามันน่าดูไหมนะคะ หนังที่พี่ออมจะมา react ก็คือหนังที่ชื่อว่าสยามสแควร์นะ ฟังชื่อสยามสแควร์แล้วบางครั้งเราก็นึกถึงอารมณ์วัยรุ่นนะคะ ที่แบบไปเดินสยาม อะไรแบบเนี้ย ก็ต้องดูนะว่าตัวอย่างนี้เนี่ยมันจะทำแบบเก็บบรรยากาศสยามได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะ โอเค ขอพี่ออม full screen นิดนึง
อีเม ถ้ามึงใจลอยเรื่องไอ้ปอน กูก็คงจะช่วยอะไรมึงไม่ได้
ดราม่าวัยรุ่น อุ้ย
อ้าวปอน คุยกันมาเป็นปีละมึงจะยังคุยกับมันต่อวะ
ช่างกู
เราเคยไปเหยียบตีนเธอตอนไหนวะเนี่ย
ไม่ถูกชะตา ไม่อยากยุ่ง
ปอนสนิทกับเมย์ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้สนิทขนาดนั้นนะ
มึงว่าสยามมีมากี่ปีแล้ววะ
ไม่ตกใจ
ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาตั้งกล้องเก็บภาพในห้องนี้ แล้วก็ดูกันว่าไอ้ผีด้ายแดงเก้าอี้ส้นตีนเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งมีจริงหรือเปล่า
บรรยากาศร้อนด้วยนะ
รู้ป่ะ คนเขาลือกันว่าที่สยามอะมีผี ผีนักเรียนหญิง พวกเธอเคยได้ยินเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกันไหม เธอเดินวนไปวนมา อยู่ในสยาม
ทำไมเสียงแหบจัง
ทำไมเมย์กับจุ๊บเล็กไม่รับโทรศัพท์เลยอะ หายไปไหนกันวะ เธอ
เราเมย์ อีเมย์ กูมีเรื่องจะบอกมึง มึงตั้งใจฟังไว้ดีแล้วกันนะ
เพื่อนเติร์กมันเจอผีกันอะ ที่นี่เป็นอะไรมาก่อน
อีเม
สยามสแควร์ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะคะ คือปกติแล้วเนี่ย เราพูดถึงสยามสแควร์เราก็จะนึกถึงถ้าเป็นแบบเป็นหนังนะเราก็นึกถึงแบบเป็นหนังรักวัยรุ่นนะคะ อันนี้ก็แบบเปลี่ยนแบบมาบ้างนะ เอาเป็นแบบผีผี สิ่งที่พี่ออมชอบในตัวอย่างนี้นะ คือรู้สึกว่าบรรยากาศมันโอเคนะ คือสยามเนี่ย อย่างตรงใต้ลิโดเนี่ยบางทีถ้าใครไปดูหนัง ออกมามืดๆ มันดูวังเวงอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วภาพมันก็ค่อนข้างจะดูดีนะ แล้วก็ อยากรู้เหมือนกันว่า ผีเนี่ยคือคือใครเป็นยังไงแล้วตายยังไงนะ แล้วทำไมผีถึงยังติดอยู่ที่สยามล่ะ เออ นั่นน่ะสิ <laughs> พี่ออมเห็นในเฟซเห็นโพสใน Facebook ขำดีเขาบอกว่า ห้าเหตุผลนะคะ ที่วิญญาณเด็กสาวยังคงวนเวียนอยู่ในสยามสแควร์ หนึ่งก็คืออยากกินบิงซูนะ สองรอซื้อตั๋วคอน สามรอซื้อรองเท้านะคะ สี่เพิ่งเลิกเรียนพิเศษ ห้าหาทางออกไม่เจอ <laughs> พอมาอ่านแบบว่าเหตุผลที่วิญญาณเด็กสาวยังวงเวียน พี่ออมรู้สึกว่า มันคนละรุ่นกัน ถ้าเป็นเหตุผลของรุ่นพี่ออมอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่า ตามยุคตามสมัยก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะ แต่โดยรวมแล้วพี่ออมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะ โทนในตัวอย่างนี้นะคะ ยังไม่ค่อยฟีลถึงความตลกนะ ซึ่งพี่ออมโอเคนะ คือถ้าถ้าเน้นผีไปก็ผีไปเลยก็โอเค คิดว่าเรื่องนี้นะคะ พี่ออมก็คงจะไปดูนะ เพราะว่า พี่ออมชอบหนังผีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยากดูหนังไทยด้วย ปีนี้ยังไม่ได้ดูเลย ก็คงจะต้อง จัดเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะคะ ฉายวันที่ สามสิบ มีนานี้ละ ก็โอเค ก็สำหรับคนที่ดูนะคะ คิดยังไงกับตัวอย่างนี้บ้าง รู้สึกว่ามันน่ากลัวไหมนะ แล้วก็ชอบไหมที่เขามาเอาแบบบรรยากาศสยามสแควร์เนี้ย มาเป็นแบบผีๆนะคะ คิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างเลยค่ะ ก็ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็สามารถไปดูคลิปอื่นๆของช่องได้นะคะ ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ บาย